สวัสดีทุกคน อ่าวันนี้เราพามา <laughs> กินกันอีกแล้วครับกับตุกี้ออนทัวร์ครับสร้างความสุขสนุกได้สามร้อยหกสิบห้าวัน กับร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวซอสแดงสูตรโบราณ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาชิมกันดูว่า จะอร่อยแค่ไหน ยังไงนะครับ อ่าแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวซอสแดง นะครับ ที่นี่ก็จะมีหลายๆเมนูนะครับอ่ามีทั้งของทานเล่นไว้ ก่อนที่จะรอก๋วยเตี๋ยว นะครับมีตามสั่งแต่ต้องบอกนิดนึงนะครับที่นี่เป็นอาหารอิสลาม นะครับ นี่นี่คือซอสแดง ซอสแดงนี่ คอยเติมได้ตามใจชอบครับ นะฮะ ตอนนี้กำลัง ยุ่งกันอยู่ทีเดียวเพราะเรามาตอนเที่ยง ปกติคนเยอะทุกวันไหมนี่ครับ
ทุกวันโตแล้วป่านนี้นานแล้วเขาอาจจะ
มันนะ ฮะ
แกนั้นคนเยอะ
ตึกนี้ขายจนถึงกี่โมงนี่ครับ
ห้าโมงค่ะ
ห้าโมงเย็น โอ้มันจะขายนาน มีก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำทะเล
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำแดง
จ้า
อ่า ซอสแดงไม่ใช่น้ำแดงก๋วยเตี๋ยวไก่ซอสแดง อ่ะ คือทุกคนมาก็ต้องเมนูนี้นะครับ อ่ะ มันเด่นอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เด่นกับซอสแดง นะครับเป็นซอสโบราณที่นี่เป็น อ่า ก๋วยเตี๋ยวอิสลามนะครับอ่าร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรง ท่าชะมวง เข้ามาตรงชลประทานท่าชะมวงเลย อ่าอบตมานิดนึงนะครับอ่าบรรยากาศดีเลยอยู่ริมน้ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รสชาติ ก๋วยเตี๋ยวจะเด็ดแค่ไหนนะครับ อ่าเพราะว่าคนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ คุณแม่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
เพราะว่าแม่กินหนักมาก
ไอ้น้องแคม อันนี้นั้น
ถือดีๆถือให้เห็นก่อน
ช่างภาพประชาสัมพันธ์จังหวัด ติดติดตามผู้ว่าอยู่ไอ้น้องเนี่ย เหล็กสมัยนู้นไม่เขาอยู่ในกลุ่ม
ไม่ลืมค่ะ ไปที่ไหนก็พกพาตอนนี้
กินยังไงกินยังไง
กลุ่ม ช่างภาพของเข้ากัน
หนึ่งเม็ดก่อนอาหารสิบห้านาทีค่ะ เมื่อกี้กินมาในรถเรียบร้อยแล้ว
เวลางานมีงาน
เพราะว่ารู้แล้วว่าต้องจัดหนักที่นี่ของอร่อยเยอะ
หลักที่เล่น
<laughs> พอแล้วพอแล้ว ระวังหัว ก็เป็นรสชาติยังไงบ้างครับ
อร่อย
ทีนี้
สุดยอดอร่อย
เอาเอาแบบจริงๆเลยครับ
อร่อย อร่อย อร่อย
นี่ประเพณสั่งอะไรครับเมนูอะไร
เมนู เส้นหมี่น้ำแดง ทะเล
ไปโน้น
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เหมือนกัน น้ำแดงทะเล
ยังไม่ได้ถือกล้อง
เก่งเก่ง
สีมืดไปหน่อยนึง
เก่งเก่ง
ของน้องสั่งอะไรครับ
รวมค่ะรวม
อ๋อรวม
เหลืองรวม อันนี้อะไรจ๊ะ
อ่านั่นบีคุณน้ำน้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดงน้ำใส
น้ำแดงกับ น้ำใส
อ่ามีน้ำแดงน้ำใส นี่น้ำแดง
ถ้าน้ำไหลต้องตรงนู้น
ว้าว มันเป็นนี้ อ่า
พี่ตุ๋มไหมตุ๋มไหม
นี้ นี่เมนู น้ำแดง น้ำใส
เหมือนกันไหม
อันนี้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รวมมีเหลืองรวม
รวม ส่วนด้านนู้นคือน้ำน้ำไหล
น้ำไหล
อ้าวได้มาได้ไหม
นะครับหมดแล้วครับเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ โอเค เรียบร้อย อิ่มมีพีมัน นะฮะ
ไปได้ลงมามาไหนเดี๋ยว เออ ตั้งมาเลยเดี๋ยวนะกองหน้ารวมมา ไม่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
น้องอะไรจ๊ะไม่ยาว สั่งได้เลยค่ะ
ไม่ยาวแค่
ค่ะแค่
กำดาษร้องนะ
เด็กนะ
เออลูกไอ้นั่นเขียนมาลูกชิ้น
ลูกชิ้นยี่สิบ
อ่าโอเค
สองร้อยสามจ้า
น่ากินมีไหมยะ
ได้แล้ววันนี้